เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนศึกษานารี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มนักเรียนและเยาวชนโดยรอบโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนให้จัดตั้งชมรม To be Number One เพื่อดำเนินกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบต่างๆ อาทิ กิจกรรมจิตอาสา การพัฒนาศักยภาพด้านการแสดงออก รวมทั้งร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์กับหน่วยงานต่างๆ ทำให้สมาชิกพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานอย่างจริงจัง ส่งผลให้สมาชิกมีลักษณะโดดเด่นด้านความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าแสดงออก เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ต่อมาได้ดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ เพื่อให้บริการสมาชิกภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ในเดือนที่ผ่านมามีสมาชิกเข้ามาขอคำปรึกษา หนึ่งร้อยสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการเรียนเพื่อนครอบครัวและความรัก ส่วนกิจกรรมสร้างสุข อาทิสอนเต้นงานศิลปะเย็บปักถักร้อย การประดิษฐ์หนังสือเล่มเล็กและงานเดคูพาด จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ของเขตธนบุรี ซึ่งกรุงเทพมหานครได้ดำเนินโครงการ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเขตธนบุรีมีชมรม To be Number One วัดประดิษฐารามเป็นหนึ่งในสิบชุมชนดีเด่น ได้รางวัลการประกวดผลงานประเภทชมรม To be Number One ในชุมชนกรุงเทพมหานคร กลุ่มดีเด่น และผ่านเข้าสู่การประกวดระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โอกาสนี้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบหก เจ้าคุณพระประยุรวงศ์ ศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบหก และสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ด เฝ้า รับพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตน ให้กลับมาเป็นคนดีของสังคม และถ่ายทอดประสบการณ์ การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ให้กับเพื่อนสมาชิก เพื่อไม่ให้หลงผิดเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด พร้อมกันนี้พระราชทานคำแนะนำแก่สมาชิก To be Number One โรงเรียนศึกษานารี ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โดยในปีนี้กรุงเทพมหานครจะสนับสนุนให้สถานศึกษานอกสังกัดกรุงเทพมหานคร จัดตั้งชมรม To be Number One เพิ่มขึ้น และให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร จัดตั้งชมรมศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เพิ่มขึ้นด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าไตรและเครื่องอัฐบริขารแก่นักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ตามโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญผ้าไตรและเครื่องอัฐบริขารพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนตามโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ โรงเรียนราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์ ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน จำนวน สี่สิบ ชุด จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาสอง กำแพงเพชร อำเภอลานกระบือ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญผ้าไตรและเครื่องอัฐบริขารพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนในโครงการจำนวน หกสิบห้า ชุด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์ อันหนึ่งที่โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสามฉะเชิงเทราทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกราชรักษ์ฝนมณีเชิญผ้าไตรและเครื่องอัฐบริขารพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนในโครงการรวม หกสิบห้า ชุด ทางนี้นอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษาแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังศีลธรรม คุณธรรมทางพระพุทธศาสนาให้เจริญงอกงามในจิตใจของนักเรียน เป็นบุตรที่ดีของบิดามารดา เป็นศิษย์ที่ดีของครู เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพวงมาลาแก่พลเมืองดีที่ช่วยเหลือเด็กจมน้ำและข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ที่วัดโคกพิกุลตำบลนายงใต้อำเภอนายงจังหวัดตรังสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเชิญพวงมาลาหลวงไปวางที่หน้าหีบศพนายขันติโยธารักษ์อายุสิบเก้าปีซึ่งเสียชีวิตจากการเป็นพลเมืองดีลงไปช่วยชีวิตเด็กหญิงจมน้ำขณะเล่นน้ำอยู่ในอ่างเก็บน้ำหมู่ที่สองควนตอพรุพลูเถื่อนตำบลนายงใต้โดยสามารถช่วยชีวิตเด็กหญิงได้แต่ตนเองกลับถูกโคลนดูดจมหายลงไปและเสียชีวิตในเวลาต่อมาในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระราชานุเคราะห์โดยตลอดและในตอนเช้าวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในบ่ายวันนี้ยังความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ส่วนที่วัดบางนาราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาหลวงและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางที่หน้าหีบศพสิบตำรวจโทจักรพงษ์มณีฉายผู้บังคับหมู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษสถานีตำรวจปลุกาสามเมาะซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวนใช้วัตถุระเบิดชนิดขว้างปาเข้าใส่จุดตรวจต้นไทรหมู่ที่หกตำบลปลุกาสามเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
หน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง นางสุนันทาลีเลิศพานประธานกรรมการบริษัทดอกบัวคู่จำกัด เป็นประธานถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สิบรูปที่สวดพระพุทธมนต์ โดยมีหน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพอาทิ เอ บี ซี for London และ Postcard Group โดยวันนี้พระราชวิสุทธิยาน วัดป่าดาราภิรมย์จังหวัดเชียงใหม่ ถวายพระธรรมเทศนาเมตตากถา กล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ว่าทรงเป็นพระราชาผู้ทรงธรรม ดุจดังพระมหาโพธิสัตว์ ประกอบด้วยบารมีสิบประการ โดยเมตตาบารมีเป็นบารมีสำคัญ ที่มีอยู่ในบุคคลใดจะทำให้บุคคลดำรงชีวิตอย่างมีความสุข และแผ่ความสุขให้เกิดขึ้นแก่ผู้ใกล้ชิดประชาชนชาวไทยภายใต้พระยุคลบาทมีความสงบร่มเย็นด้วยทรงพระเมตตาอย่างสูงสุด สมควรที่ชาวไทยจะเจริญรอยตามพระราชจริยวัตรเพื่อให้เกิดความสุขตลอดกาลนาน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีเจ้าภาพอาทิหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง ด้านการบริหารงานพัฒนาเมืองมหานครรุ่นที่สี่ หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่สิบสาม โรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก และชมรมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นที่สิบเก้า โดยมีพระสงฆ์สวดมาติกาและสดับปกรณ์จากวัดในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกามีเจ้าภาพอาทิ บริษัทโรเบิร์ตบ็อกซ์จำกัด บริษัทนาซาสตีล อินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัด บริษัทไทยฮาจิบังจำกัด บริษัท General Food Product จำกัด และในเครือ General Group มีพระสงฆ์สิบรูปสวดมาติกาและสดับปกรณ์ เวลา สิบเก้านาฬิกามีเจ้าภาพอาทิ บริษัท บี เค ดี Real Estate จำกัด บริษัทสขอนแก่นฟู้ดจำกัดมหาชน และบริษัทชัยถั่วจำกัด ขณะที่ตลอดทั้งวันมีประชาชนไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อแสดงความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ โดยสำนักพระราชวังเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเวลาประมาณ ห้านาฬิกาแม้ว่ามีฝนตกลงมาเล็กน้อยในช่วงเช้าโดยประชาชนส่วนหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพมหานครได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพอีกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ และประชาชนบางส่วนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นครั้งแรกด้วยความตั้งใจจะมาแสดงความอาลัยก่อนจะมีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพโดยวานนี้มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คน
ประชาชนบริเวณรอบสนามม้านางเลิ้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการสัปดาห์จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขัง และปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบพระราชวังดุสิต ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการสัปดาห์จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อขุดลอกคูคลองที่ตื้นเขินกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์พื้นที่สาธารณประโยชน์บริเวณรอบพระราชวังดุสิตพื้นที่ชุมชนโดยมีพระราชปณิธานที่ให้ประชาชนร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์และหน่วยราชการต่างๆร่วมกับประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทำการปรับภูมิทัศน์และทำความสะอาดพื้นที่สาธารณประโยชน์รอบสนามม้านางเลิ้งด้านถนนศรีอยุธยาและถนนพระรามห้า หลังจากดำเนินการเสร็จแล้วช่วยให้การระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้สะดวกขึ้นไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังเมื่อฝนตกหนักต่อเนื่องและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยประชาชนมีสุขอนามัยและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยประชาชนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและได้ร่วมมือกันดูแลรักษาภูมิทัศน์ให้สะอาดอยู่เสมอเพื่อร่วมสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็หลังจากที่เด็กๆนะครับได้มาทำจิตอาสากันเราจะเห็นว่าตั้งแต่บริเวณริมคลองหน้าวัดนะครับ ไปถึงด้านหน้าของทำเนียบรัฐบาลแล้วก็บริเวณด้านฝั่งนู้นเนี่ยทำให้ภูมิทัศน์ต่างๆนั้นดูสะอาดนะครับสวยงามแล้วก็แม้กระทั่งในคลองเนี่ยก็ดูสะอาด นะครับซึ่ง การทำจิตอาสาของเด็กๆเนี่ยเราคงจะปลูกฝังให้เด็กๆทำต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยเริ่มจากสถานที่ใกล้ๆโรงเรียนเขาเนี่ยแหละครับปลูกฝังให้เขารู้จักมีจิตอาสาหลังจากนั้นก็จะขยายผลโดยที่เขาก็จะทำจิตอาสาทุกๆที่ไปเรื่อยๆ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจอย่างต่อเนื่องซึ่งครั้งต่อไปจะจัดสัปดาห์จิตอาสาระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอเชิญชวนผู้มีจิตอาสาร่วมลงทะเบียนที่อาคารรับรองสำนักพระราชวังสนามเสือป่าระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสอบถามรายละเอียดได้ที่โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า หก ศูนย์ แปด แปด เจ็ด
สภากาชาดไทยเปิดโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ห้องประชุมศาลาประชาคมอ่าวอุดมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีในแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเปิดโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยเพื่อนักเรียนในชนบทเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งได้คัดเลือกโรงเรียน หนึ่งร้อยเจ็ด แห่งในพื้นที่เข้าร่วมโครงการโดยนำรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่ออกไปประกอบแว่นสายตาบนรถได้ทันทีมีนักเรียนได้รับบริการ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนทำให้เด็กนักเรียนที่มารับการตรวจสามารถรับแว่นสายตาได้ในวันเดียวกันพร้อมเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของจักษุแพทย์และทีมงานโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยเพื่อเด็กนักเรียนในชนบทเป็นโครงการช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาทางสายตาให้ได้ใส่แว่นที่ตรงกับสายตาทำให้มองเห็นเป็นปกติทำให้ไม่ขาดโอกาสทางการศึกษาถ้ายังเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนซึ่งตรงกับภารกิจหลักของสภากาชาดไทยด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตอีกด้วย
สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สองทรงครองอยู่วัดมหาธาตุตราบจนสิ้นพระชนม์เชิญชมค่ะ
สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือสมเด็จพระสังฆราชสุข ผนวดเป็นปริญญาแต่ครั้งกรุงเก่า สมัยธนบุรีเป็นพระราชาคณะที่พระยานสมโภชอยู่วัดสลัก ต่อมาคือวัดมหาธาตุ สมัยรัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลื่อนขึ้นเป็นพระธรรมเจดีย์และพระพนรัตน์ทรงเป็นแม่กองชำระพระวินัยปิฎก สมเด็จพระสังฆราชสุขทรงมีพระชนชีพมาจนในสมัยรัชกาลที่สองได้ทรงเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในการทรงผนวดพระราชวงศ์หลายพระองค์ ทรงรับพระภาระจัดคณะสมณทูตไปลังกาทวีปเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ทรงดำรงตำแหน่งมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชนาน ยี่สิบสาม ปี กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาชมความทุ่มเทของนักศึกษาที่ต้องรำกลางฝน ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมในสเก็ตข่าว พร้อมกับฝนฟ้าอากาศช่วงหน้าค่ะ